Mellow Podcasts. Mellow Art and Culture.
สวัสดีครับคุณผู้ฟังและนี่คือรายการ Mellow Art and Culture เพราะศิลปะคือชีวิต และอย่าลืมใช้ชีวิตให้มีศิลปะนะครับ พบกันได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ อยู่กับผมตั๊กวสุวริยางกูล ที่จะคอยอัปเดตข่าวสารนำเนื้อหาสาระเกี่ยวกับแวดวงศิลปะทั้งไทยและต่างประเทศมาฝากคุณผู้ฟังกันครับ คุณผู้ฟังครับเมื่อวานนี้เนี่ยเราคุยกันถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหลังโควิด -19 เกี่ยวกับคนที่ทำงานครีเอทีฟคนที่ทำงานศิลปะนะครับว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงไปทางไหน หรือแม้แต่คนที่ชอบชมงานศิลปะเนี่ยเทรนด์หลังจากนี้โลกเราจะเปลี่ยนแปลงไปทางไหน ซึ่งแน่นอนครับเมื่อวานเราคุยกันในเรื่องของงานออฟไลน์เยอะแล้วงานที่จะต้องมาพบเจองานที่จะต้องมาเจอหน้ากันเยอะแล้ว วันนี้เนี่ยเราอยากจะคุยเรื่องของงานออนไลน์บ้าง เพราะหลาย ๆ อย่างที่เราเห็นนะครับสิ่งที่เราจะสังเกตได้เนี่ยคือหลาย ๆ อย่างในชีวิตเราเนี่ยถูกขยับเข้าไปอยู่ในออนไลน์ อยู่ในแอปพลิเคชันหมด ไม่ว่าจะเป็นการส่งอาหาร การประชุมหรือการ work from home เนี่ยหลาย ๆ อย่างเราต้องทำผ่านสื่อออนไลน์ทั้งนั้น ซึ่งการเปลี่ยนแปลงตรงนี้น่าสนใจมาก แล้วเราจะขยับตัวจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง วันนี้เรายังอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษของเราครับ คุณกิตจาก By Experience ครับ
สวัสดีครับคุณตั๊กแตนครับสวัสดีครับก็เดี๋ยวผมขยายความอย่างนี้ครับคุณตั๊กแตนว่าต้องมองอย่างนี้ก่อนว่าโลกเราวันนี้ครับเอ๊ะมันเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์ใช่ไหมครับผมแบ่งอย่างนี้ก่อนง่ายๆว่า
สวัสดีครับ อืม ครับ
เมื่อก่อนยุคของพ่อแม่เราดีกว่าเนาะ Gen X Gen Baby Boomer อะไรพวกนี้นะฮะ
อา อา
ผมคิดว่ามันคือโลกออฟไลน์แล้วกันเนาะ
อืม
โซเชียลมีเดียยังน้อยมากแต่ปัจจุบันในยุคของเราเนี่ยครับมันคือโลกออนไลน์ผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะฮะแล้วก็มันจะออนไลน์มากขึ้นเรื่อยๆด้วย
เดี๋ยวนี้ใครๆก็ออนไลน์กัน
ใช่ใช่ไหมครับทีนี้ครับให้มองก่อนว่าโลกเราอะครับมันเหมือนกับถ้ามันขึ้นสุดมันก็ต้องลงมาเช่นวันหนึ่งออฟไลน์มันสูงมากมันก็เลยเกิดออนไลน์และวันนี้ต้องมองก่อนว่าเราอยู่ตรงไหนของออนไลน์ผมกำลังคิดว่าเรากำลังอยู่ในช่วงของก้าวไปสู่อนาคตและกันที่กำลังจะขึ้นสุดแต่ยังไม่ใช่ช่วงนี้ยังมีการ develop ออนไลน์อีกเยอะมากแต่กำลังจะไปข้างหน้า
เรียกว่าตรงนี้น่าสนใจมาก แล้วหลาย ๆ คนที่อาจจะแบบเฮ้ยฉันไม่ได้อยากจะไปอยู่ในโลกออนไลน์ หรือฉันไม่ได้อยากจะทำงานในแพลตฟอร์มออนไลน์ หรือฉันอาจจะปฏิเสธว่าฉันไม่ชอบพวกการใช้แอปพลิเคชัน หรือการต้องทำงานผ่านออนไลน์เลย แต่คุณลองสังเกตดูสิครับว่าจริง ๆ แล้วโลกในสมัยก่อนก็ไม่มี Facebook ไม่มีการไถมือถือแบบทุกวันนี้ใช่ไหมครับ แต่อยู่ๆวันหนึ่งทุกคนก็ต้องหยิบมือถือขึ้นมาเช็คข่าวใน Facebook ต้องหยิบขึ้นมา message ต้องตามงานกันในมือถือ อันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลา เพราะฉะนั้นออนไลน์เนี่ยมาแน่นอน
ใช่ครับมันมาอยู่ตรงนี้แล้วล่ะครับแต่ว่า
ตอนนี้เลยตอนนี้เลย
คราวนี้ครับคนอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะพอออนไลน์เสร็จพอถึงจุดสูงสุดมันจะกลับไปออฟไลน์อีกหรือเปล่าผมบอกว่ายังไม่ใช่นะครับยังไม่กลับไปตรงนั้นทีนี้ครับมันจะไปสู่อีกยุคนึงที่เรียกว่าออนไลน์และออฟไลน์ที่มันอยู่ด้วยกัน24ชั่วโมง
อืมครับ อืม
นะครับทีนี้ครับคำถามคือไอ้โลกแบบนี้ครับมันคือโลกแบบไหนเช่นวันนี้ครับคุณจะเห็นว่าเฮ้ยจากเมื่อก่อนนะครับที่เรากินอาหารใช่ไหมครับ วันนี้ครับเราต้องไปที่ร้านเมื่อก่อน วันนี้เราอยู่ในออนไลน์ เราเริ่มสั่งได้ แต่อนาคตนะครับเราจะเห็นว่าเห็นไหมครับ การที่เกิด Delivery เกิดขึ้นมากลายเป็นอยู่ดีออฟไลน์ สั่งอาหารออนไลน์ปุ๊บมาที่ออฟไลน์ทันทีเนี่ยมันเป็นเวลาแทบ
เกิดขึ้นจริง real time
จะใกล้กันมากๆ อันนี้คือตัวอย่างของสิ่งที่มันจะใกล้กันขนาดนี้เลยครับ ทีเนี้ยคำถามของผมคือ สิ่งนี้เราจะเรียกว่ามันจะสร้างพฤติกรรมของคนรุ่นใหม่เกิดขึ้น อนาคตมันจะเป็นพฤติกรรมของการที่เมื่อโลกอะครับมันอยู่ในออฟไลน์และออนไลน์ใน 24 ชั่วโมงเดียวกัน จะเป็นพฤติกรรมแบบไหนใช่ไหมครับ ทีเนี้ยครับมันมีเหตุการณ์หนึ่งขยายความได้หน่อยตั๊กแตนคืออย่างนี้ครับ วันก่อนนะครับผมได้สอนมีโอกาสสอนออนไลน์กับที่โรงเรียนที่ผมสอนเนาะ1เดือนใช่ไหมครับสอนนักเรียนชั้นมัธยมแล้วก็มีผู้ใหญ่คนหนึ่งที่อยู่ในยุคก่อนหน้านั้นบอกผมว่าเฮ้ยเนี่ยการสอนออนไลน์เนี่ยมันก็เป็นแค่ตัวคั่นเวลาที่เราจะกลับไปสู่โลกออฟไลน์ปกติในอีกไม่กี่เดือนเมื่อโควิดหายผมก็บอกว่ามองอย่างนี้ไม่ได้ มองอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วอะครับโลกในอนาคตอะครับมันเป็นโลกของคนรุ่นใหม่ที่เขาเกิดมากับโลกที่ออนไลน์และออฟไลน์มันอยู่ด้วยกัน24ชั่วโมงฉะนั้นความปกติของโลกของเขาคือการที่ออนไลน์และออฟไลน์เป็นเรื่องเดียวกัน
อืมครับ
แต่ความปกติของผู้ใหญ่อะครับเป็นโลกของออฟไลน์ฉะนั้นผมเลยมองว่าเฮ้ยในฐานะของเราเป็นศิลปินและทำงานรุ่นใหม่อะครับเราต้องมองทุกกลุ่มตลาดฉะนั้นอย่าทิ้งเรื่องของโลกออฟไลน์และออนไลน์ที่จะเกิดขึ้น
เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ที่เขาเกิดมานี่เขาก็เจอกับเทคโนโลยีเจอกับโลกที่เต็มไปด้วยการสื่อสารแบบออนไลน์การทำงานแบบออนไลน์เลยเพราะฉะนั้นนี่คือโลกที่เขากำลังจะก้าวเข้ามามีบทบาทสำคัญ
ใช่ครับแต่วันนี้ครับคุณตั๊กเราจะยังไม่พูดถึงโลกนั้นเพราะผมคิดว่าโลกนี้มันจะชัดเจนขึ้นอีกประมาณ2 3 4 5 ปีชัดเจนขึ้นแน่นอนออนไลน์ออฟไลน์24 ชั่วโมง
เรียกว่าชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับ
มันจะมากขึ้นตัวอย่างมันจะมีมากขึ้นครับแต่วันนี้ครับณปัจจุบันเองเรายังอยู่ในยุคของออนไลน์อยู่นะครับยังอยู่ในยุคนี้อยู่ฉะนั้นวันนี้ครับผมก็จะมาพูดถึงว่าเอ๊ะถ้าวันนี้ครับ เราต้องสร้างงานศิลปะขยับเข้ามาสร้างในปีนี้หน่อยเทรนด์ในปีหน้าเองโควิดมันยังอยู่แน่นอนเราต้องมาอยู่ในออนไลน์มากขึ้นโดยการปฏิเสธไม่ได้ทีนี้คำถามของผมคือว่าแน่นอนว่าทุกคนนะครับไม่ได้เชี่ยวชาญตลาดหรือ market ออนไลน์มากศิลปินเมื่อก่อนเราทำงานกันเล่นออฟไลน์ซะส่วนใหญ่กว่า 70-80% ของงานศิลปะบนโลกใบนี้คือออฟไลน์ทั้งนั้นคอนเสิร์ตงานเต้นงานละคร
งานที่ต้องมาเจอหน้ากัน
มันต้องมาเจอหน้ากันแต่วันนี้ครับใน1ปีนี้คุณหนีมันไม่พ้นแล้วกันจากเทปก่อนที่เราพูดกันไปเนาะมันหนีไม่พ้นคณะคำถามของผมคือถ้าเราต้องอยู่ออนไลน์แล้วเราเป็นศิลปินที่อาจจะไม่มีชื่อเสียงไม่ใช่เป็นคนโด่งดังไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์เรากำลังเข้ามาอันตลาดที่มันอันตรายมากๆเราจะเริ่มต้นมันยังไงเราหนีไม่พ้นแต่เราจะเริ่มต้นมันยังไง
อืม นั่นสิครับในเมื่อทุกๆคนเนี่ยจะต้องเข้ามาก้าวเข้ามาในแพลตฟอร์มแบบออนไลน์แล้วเราจะอยู่รอดได้ยังไงโอ้โหอันนี้น่าสนใจมากนะครับอาจจะเป็นว่าเรามาลองดูกันไหมว่าครับว่าวิธีการที่ว่าเราจะทำให้เราอยู่รอดในแบบแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยเป็นยังไงไม่ว่าจะเป็นสายครีเอทีฟสายงานศิลปะหรือสายอื่นๆนะครับก็น่าจะเป็นวิธีการที่น่าจะหยิบยกไปใช้ได้เดี๋ยววันนี้คุณหลุยน่าจะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งในการเอาไปใช้กันสำหรับคนที่ทำงานคอนเทนต์นะครับทำงานที่จะต้องเล่าเรื่อง ในแพลตฟอร์มออนไลน์ เมื่อโลกเนี่ยเปลี่ยนแปลงแล้วทุกคนต้องก้าวเข้ามาสู่โลกที่มันเป็นออนไลน์ ซึ่งมันก็จะมี Facebook Twitter Instagram หรือว่า แอปพลิเคชันอื่นๆนะครับอยู่ประมาณ 4-5 เจ้าที่เป็นเจ้าใหญ่ๆ เมื่อทุกคนมาอยู่รวมกันในแอปพลิเคชันแบบนี้แล้วเราจะอยู่รอดได้ยังไง เราจะทำยังไงจะปรับตัวยังไง อันนี้คุณหลุยคิดว่ายังไงครับ
โอเคครับคุณตั๊กครับฉะนั้นเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนภาษานิดนึงว่าสิ่งที่เรากำลังพูดอยู่ตรงนี้ครับเราเรียกว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องของ communication และการเพื่อให้ผู้ฟังชาว Mellow เนี่ยจับ key ง่ายๆเรากำลังพูดถึง
ครับ
communication ในโลกออนไลน์
การสื่อสารครับ
ใช่ไหมครับทีนี้ครับครั้งก่อนเราพูดกันถึงโลกศิลปะที่จะเปลี่ยนไปในโลกออฟไลน์ไปแล้วแต่ครั้งนี้ครับเราจะพูดกันถึงพื้นที่อีกอันหนึ่งที่เรียกว่าออนไลน์ทีนี้การคุยวันนี้ครับผมคิดว่าผมจะขอปรับภาษาของเราให้มันเป็นภาษาออนไลน์นิดหน่อยครับคุณตั๊กผมจะขอเรียกงานศิลปะต่างๆที่เราจะเอามาอยู่ในออนไลน์เนี่ยครับเรียกสิ่งนี้ว่าคอนเทนต์
คอนเทนต์นะครับ
ใช่ไหมครับทีนี้ครับวันนี้ศิลปินหลายคนนะครับเริ่มเอางานศิลปะมาอยู่ในแพลตฟอร์มออนไลน์ใช่ไหมครับทีนี้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือหลายๆศิลปินผมคิดว่าน่าจะยังกลัวๆกับตลาดออนไลน์นี้อยู่เพราะว่าเราไม่รู้จักมันเนาะปกติเราทำงานออฟไลน์ตอนนี้เราจะย้ายมาออนไลน์ตลาดนี้คืออะไรหมายถึงอะไรใช่ไหมครับเช่นเวลาครับเราย้ายงานศิลปะมาในตลาดออนไลน์สิ่งที่ศิลปินทุกคนต้องการคือตัวอย่างนะครับเช่นต้องการให้ผู้คนในโลกออนไลน์เนี่ยซื้องานของเรา
เราไม่คุ้นเคยเลย ให้เขา enjoy ให้เขามีส่วนร่วม
หรือ ใช่ หรือต้องการให้ผู้คนออนไลน์เนี่ยสนใจงานศิลปะที่เราทำยังไงงานที่เราทำเนี่ยถึงจะไปสร้าง Impact ให้กับผู้บริโภคออนไลน์ได้นี่คือสิ่งที่เราสนใจ ใช่ไหมครับ แต่จุดสำคัญครับคุณตั๊กแตนครับอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
มนุษย์เราอะครับทุกๆคนนะครับจะมีกำแพงหลายๆชั้นกว่าที่จะยอมสนใจหรือซื้องานอะไรสักอย่าง ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับเช่นถ้าเราจะซื้อขายของ สักอย่างหนึ่งกำแพงอย่างแรกสุดของคุณตั๊กคืออะไรจะซื้อขายของตัดสินใจเรื่องอะไรอย่างแรก
ก็ดูว่าเราอยากจะได้ของของนั้นสิ่งนั้นไหม
แล้วมันก็จะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของราคาใช่ไหมครับบางๆสุดเลย
ราคาแพงไหมถูกไหมอะไรเงี้ย
ใช่ไหมกำแพงชั้นแรกคือเรื่องของราคาใช่ไหมครับนี่คือตัวอย่างทีนี้ครับ กำแพงแต่ละชั้นนะครับกว่าจะไปถึงการตัดสินใจครับคุณตั๊กมันก็มีหลากหลายกำแพงแตกต่างกันไปทีนี้กลับมาดูครับว่าไอ้สิ่งที่เราพูดอยู่ตรงนี้ครับกำแพงของการเข้าไปถึงการตัดสินใจในการซื้อขายหรือทำให้ผู้คนสนใจงานศิลปะในโลกออนไลน์ผมคิดว่ามันมีอยู่ประมาณ4ขั้นนะฮะ
คือทำยังไงให้คนมาสนใจคอนเทนต์ที่เราสร้างในโลกออนไลน์
ใช่ สุดท้ายคือตัดสินใจชมงานคุณน่ะตัดสินใจที่จะชมงานซื้องาน
ครับไปสู่การปิดดีลได้
ของคุณนะครับ ปิดกัน <laughs> ปิดดิวชอบคำนี้นะครับ4ขั้นทีนี้ครับในมุมของศิลปินนะครับที่จะเริ่มลงมาทำคอนเทนต์เราจะเรียกอย่างนี้นะครับว่าอย่างนี้แล้วกันว่ากำแพงที่คุณจะต้องเจอครับมันมีอยู่ประมาณ4อย่างที่ผมบอกไปเนาะมีอะไรบ้างทีนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับในเบรกนี้ผมขอยกมา2กำแพงก่อนนะครับ
ครับ ครับผม
กำแพงที่1อย่างนี้คุณตั๊กเราจะเรียกสิ่งนี้ว่า เราลงมาเล่าเรื่องแล้วกันศิลปินจะลงมาเล่าเรื่องนะครับมาทำคอนเทนต์ออนไลน์อย่างแรกที่คุณต้องเจอกำแพงที่1ครับคือคนในออนไลน์จะถามว่าคุณเป็นใคร <laughs> เหมือนคุณมาเมืองใหม่อ่ะ
Who are you
ใช่ไหมจากที่โลกออฟไลน์คุณรู้จักมากเลยแต่พอคุณมาอยู่ออนไลน์ที่มีคนประมาณเป็นหมื่นเป็นล้านเป็นแสนนะมันจะมีหลายคนเลยอะรู้จักอยู่แล้วแต่เชื่อไหมอีก
คุณเป็นใคร อืม
90% ในโลกออนไลน์จะถามว่า Who are you
คุณคือใครคุณยังไม่มีตัวตน
คุณเป็นใคร ทีนี้ครับแล้วพอคุณจะเล่าเรื่องสักอย่างหนึ่งบนโลกออนไลน์นะครับผมจะบอกว่ากำแพงด่านแรกคือถ้าเกิดว่าคุณนะครับเป็น nobody คือไม่มีใครรู้จักผมจะบอกว่ามันจะมีการเลื่อนผ่านไปอย่างรวดเร็วมาก
อืม
ใช่ไหมฮะใช่ไหมครับอันนี้คือกำแพงด่านที่1คุณตั๊กคราวนี้ซวยเลยพอเราบอกว่าตายแล้วคุณตั๊กและศิลปินที่เข้ามาหลายๆคนน่ะ
ครับ
ใช่มันมีบางคนที่ดังอยู่แล้วเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วคนที่ไม่ดังแต่ฉันหนีไม่พ้นออนไลน์อ่ะโอ้โหถ้าฉันเป็น nobody คือยังไงทุกคนจะเลื่อนผ่าน feed ฉันไปไหมก็จริงนะคุณตั๊กเป็นคุณตั๊กคุณเลื่อนไหม
เราก็อาจจะไม่ได้สนใจเขาเท่าที่ควร
คุณจะดูแต่ว่า
ถ้าเราไม่รู้จักอืม
คุณจะดูแต่คนที่คุณสนใจไงนี่
ใช่ครับใช่
คือตลาดเก่าคุณมีคนที่สนใจอยู่แล้ว
อืม
ฉะนั้นผมจะบอกอย่างนี้แล้วกันเรามีวิธีโกงความตายคุณตั๊ก
เออทำยังไงอะ
<laughs> โอเค Final Destination นะเราโกงความตายได้ทีนี้ครับเราบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดกำแพงชั้นที่1เนี่ยคุณบอกว่าโอเคคุณไม่ผ่านคุณเป็น
ครับ
nobody เขาไม่ดูคุณคุณลองไปชั้นที่2ครับของเหตุผลกว่าจะไปถึง Impact นะฮะชั้นที่2ครับเป็นเรื่องของการที่ว่าแล้วคุณน่ะจะเล่าเรื่องอะไรคุณเล่ามันยังไงเรื่องอะไรที่คุณจะเล่าในออนไลน์
อืมอะไรที่คุณอยากจะบอกเขา
ใช่เช่นอะไรคุณตั๊กสมมติบางอย่างเฮ้ยเราอย่าไปอธิบายเยอะถ้าเกิดคุณยิ่งไปอธิบายว่าคุณเป็นใครเช่นโอเคสวัสดีครับผมวสุวรยางกุลครับผมคนเขาปัดทิ้งแล้ววสุคือใครวะ
อืมเพราะว่าเขายังไม่สนใจเรา
ยิ่งคุณอธิบายเยอะกลายเป็นยิ่งรู้ว่าคุณเป็นใครยิ่งจะไม่ดูด้วยซ้ำ
อืม
ฉะนั้นข้ามไปก่อนโกงความตายอันที่1ไปก่อนไปอันที่2ครับเล่าเลยครับเช่นวันนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่องราวของการทำงานคอนเทนต์ในโลกออนไลน์
อา
ผู้ฟังบางคนก็จะเฮ้ยตรงชั้นเริ่มอยากจะดู
เข้าสู่เนื้อหาเลย
นิดนึงแต่คราวนี้ครับสักพักนึงเสร็จปึ้งปุ๊บคุณจะเห็นว่าเฮ้ยแต่คนอาจจะมาพูดเนื้อหานี้เยอะเช่นศิลปินมาพูดเรื่องเดียวกันหมดเลย พูดเรื่องประชาธิปไตยแล้วกันเอามาการเมืองนิดนึงพูดกันเต็มไปหมดเลย10คน10คนเสร็จสักพักนึงมันจะเกิดการเลือกอีกแล้วคุณแตน
เพราะว่าเนื้อหาใครๆก็พูดเรื่องนี้เหมือนกัน
มันจะกลับไปที่ชั้นแรกคืออย่างนี้โกงความตายเสร็จมันจะมีการลงไปที่ชั้นล่างได้ก็คือเช่นพอคนมาพูดเรื่องเดียวกันเยอะปุ๊บ เอาละแล้วมันเป็นใครวะจะเลือกแค่คนคนเดียวที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยสุดฉันคุ้นๆคนเนี้ยเห็นไหมอีก9คนที่พูดคอนเทนต์เนี่ยถูกปัดตกอีกแล้วคุณ
ก็แปลว่าถึงถ้าหากว่าเนื้อหามันไปซ้ำกับคนอื่นเยอะๆเขาก็จะกลับไปดูอีกว่าแล้วคุณเป็นใครคุณเป็นคนที่เป็นคนที่เขาสนใจไหมถ้าเขาสนใจเขาอาจจะฟังแต่ถ้าเขาไม่สนใจก็เขาก็อาจจะปัดตก
ใช่ ใช่ใช่ มันเหมือนการแบบคุณได้เลื่อนชั้นแล้วคุณถูกผลักตกลงมาอีกแล้วอ่ะ
โอ้โฮ
<laughs> เห็นไหมโอเค
อย่างนี้นี่เองนะครับ
ทีนี้แต่คุณแตนมันมีการโกงอีกทำยังไงดีว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าวันนี้เองฉันเป็น nobody แล้วฉันก็เล่าเรื่องหลายๆอย่างที่แบบเฮ้ยคนอื่นเขาก็เล่ากันมันมีการโกงได้คุณตั๊กแตนทำให้คนสนใจ
เอ๊ะทำยังไง
แต่ผมขอเก็บไว้ก่อน
อ๋อ โอเคครับอันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นวิธีการละกันโกงความตายยังมีอีกหลายข้อเลยน่าอีกประมาณ 2-3 ข้อนะที่ว่าทำยังไงถึงจะทำให้คอนเทนต์ในออนไลน์ของคุณนี่น่าสนใจอันนี้ผมก็คิดว่าน่าสนใจนะครับไม่ใช่แค่คนที่ทำงานศิลปะอย่างเดียวอาจจะเป็นธุรกิจองค์กรอื่นๆที่จะต้องทำงานผ่านเนื้อหาทางออนไลน์ซึ่งเชื่อว่า แทบจะทุกๆคนเลยที่ทำธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยต้องทำงานผ่านออนไลน์
โอเคครับเมื่อกี้เราพูดกันถึง 2 ข้อแล้วใช่ไหมคุณตั๊กทีนี้ครับสรุปนิดนึงว่าถ้าสมมติคุณเป็นคนที่
ครับผม
nobody คือไม่มีใครรู้จัก แล้วไอคอนเทนต์หรือว่างานศิลปะที่คุณเอาไปลงแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยแม่งก็ไปซ้ำๆกับคนอื่น ดูไม่ต่างกันเลยใช่ไหมฮะ
อืมจะทำยังไง
คำถามคือมีอันที่ 3 คุณตั๊กโกงไปอีกกำแพงหนึ่งนะฮะเราเรียกกำแพงนี้ว่าการการันตี คุณจะเห็นว่าในบางงานนะคุณตั๊ก
อืม ครับ
บางงานคุณจะดูเฮ้ยคนนี้ไม่รู้จักเลยว่าเป็นใคร และเล่าอะไรก็ไม่รู้ยังไม่ได้ดูเลยเฮ้ยแต่ทำไมยอดแชร์มัน 2,000 วะ
เออเป็น viral เลย
เห็นไหม บางทีคุณก็เลือกดูจากการที่คุณไม่สนใจเขาเป็นใคร
ครับ แต่เพื่อนคุณแชร์อืม
เนื้อเรื่องเป็นอะไรไม่รู้เลยไม่รู้เลย
มีคนกดถูกใจอะไรอย่างงี้
แต่เฮ้ยทำไมคนถูกใจ100คนเฮ้ยไอ้นี่500เฮ้ยคืออะไรอ่ะและบางครั้งเองเขาจะกลับมาดูคอนเทนต์นี้ทันทีนะคุณตั๊กท่านคำถามของผมคืออย่างนี้ถ้าไอ้2อันแรกคุณโกงไม่สำเร็จคุณลองมาดูซิว่าเฮ้ยทำยังไงดีอ่ะให้ฉันมีการันตีเช่นคุณอาจจะแบบเปิดมาเลยว่าโอเคสิ่งนี้นะครับ
อืม
ผมอย่าเพิ่งรู้ว่าผมเป็นใครอย่าเพิ่งรู้ว่าผมจะเล่าอะไรแต่สิ่งที่ผมจะเล่าตรงนี้ครับผมได้เดินทางเล่ามาแล้วหลายประเทศมากเลยผมเล่ามา10กว่าปีเป็นความลับที่ผมไม่เคยเอามาบอกใครและครั้งนี้ผมจะเอามาเล่าในออนไลน์คุณตั๊กเป็นไงโอ้โห
อืม ก็มีการการันตีว่าอุ๊ยเดินทางไปทั่วโลกคนทั่วโลกให้การยอมรับ
แต่ผมจะบอกว่าความยากคืออย่างนี้ครับบางคนโกงไม่สำเร็จเพราะในความเป็นจริงแล้วคุณไม่มีการันตีครับ
อาก็เพราะว่ากลับไปดูที่ข้อแรกคือคุณก็ยังอาจจะยังเป็น
เข้าใจไหม ใช่
nobody อยู่ยังไม่มีใครรู้จักแล้วใครจะการันตีได้หรือคลิปหรืองานที่คุณทำมันยังไม่เป็น viral คนยังไม่แชร์
ใช่ใช่ครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับว่าในความเป็นจริงผมเชื่อว่าศิลปินหลายๆคนนะครับทำงานมานานบางครั้งอาจจะเอาจุดนี้ครับมาบอกเขาก็ได้กลายเป็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วผมครับอยู่ในถ้ำมานานมากทำงานไม่มีใครรู้หรอกครับผมเป็นนักเต้นมากว่า10กว่าปีและครั้งนี้ผมจะมาเต้นให้คุณดูว่าไอ้10กว่าปีที่ผมทำไปอ่ะมันเป็นยังไงนี่เห็นไหมครับเรากำลังพูดถึงการเอาการันตีเข้ามาสื่อสารการันตีไม่ได้ยอดไลค์ยอดแชร์คุณแต่การันตีอาจจะเป็นเรื่องที่คุณอยู่กับสิ่งเนี้ยมานานมากแล้วคนไม่รู้ฉันบอกคนตั้งแต่ตอนแรกเห็นไหมครับอย่าเพิ่งไปบอกว่าเราเป็นใครอย่าไปบอกว่าเราทำอะไรการันตีไปก่อนเลยว่ากูสร้างสิ่งนี้มานานมากผมสร้างสิ่งนี้มานานมากครับอะไรอย่างนี้
อืมอันนั้นก็เป็นการการันตีอย่างหนึ่งว่าตัวฉันเองเนี่ยการันตีได้ว่าฉันทำมานานแล้ว เวลาก็เป็นตัวการันตีได้อันนี้น่าสนใจนะครับ
ใช่ครับทีนี้ครับถ้าคุณโกงไม่สำเร็จคืออย่างนี้เป็นศิลปินรุ่นใหม่อ้าวคุณหลุยโอ้โหหนูเพิ่งทำมา1ปีเองอะ ทำ <laughs> ยังไงดีการันตีไม่ได้เลยยอดไลค์ยอดแชร์ไม่มีตายแล้วผมจะบอกครับอย่าเพิ่งเสียใจไปคุณตั๊กไอ้นี่คือข้อเด็ดสุดของผมนะจากประสบการณ์ผมนะอย่าเพิ่งเชื่อนะ
ครับ
อันนี้เป็นกำแพงขั้นที่4กำแพงสุดท้ายเราจะเรียกกำแพงสิ่งนี้ว่า Impact
อืม
เช่นอะไรคุณตั๊กดูเอาใหม่ Impact มันกำลังพูดถึงว่าเฮ้ยแล้วคุณรู้ไหมว่างานศิลปะหรือคอนเทนต์คุณน่ะมันกำลังช่วยเหลือใครให้ดีขึ้นในโลกออนไลน์
อืม
เช่นอ่ะคุณตั๊กเอาใหม่สมมติผมเปิดตัวมาคุณตั๊กครับคลิปนี้อย่าเพิ่งรู้นะครับว่าผมเป็นใครอย่าเพิ่งถามครับอย่าเพิ่ง search ผมด้วยและอย่าเพิ่งถามผมครับว่าผมจะมาเล่าอะไรเล่นอะไรให้คุณดูและผมจะบอกครับถ้าจะหาการันตีใช่ไหมครับอย่าเพิ่งไปหาเลยครับไม่มีหรอกครับแต่ว่าผมนะครับรู้อย่างเดียวว่าตอนนี้ครับผู้ฟังของผมชาว Mellow ครับกำลังเดือดร้อนเรื่องของการที่อยากจะรู้วิธีโกงความตายผมรู้ว่าคุณกำลังมีปัญหาผมรู้ว่าคุณอยู่ในหลายอาชีพมากเลยและคุณกำลังก้าวเข้ามาสู่ในโลกออนไลน์และคุณอยากจะรู้วิธีการที่จะทำยังไงให้ฉันจะเริ่มต้นทำคอนเทนต์นั้นได้ และผมมีวิธีการที่จะช่วยเหลือผู้คุณครับ
Impact ทันที
คุณรู้ไหมเห็นไหมผมไม่ต้องบอกว่าผมเป็นใครเลย
ครับ
ในบางครั้งพอผมนะครับบอกว่าผมช่วยอะไรคุณได้แล้วถ้าเกิดว่ามันตรงกับสิ่งที่คุณต้องการบางครั้งคุณอาจจะไม่ถามผมเลยก็ได้ว่าคุณทำมากี่ปีไม่ต้องการการันตีไม่ต้องการเนื้อหาไม่ต้องการว่าคุณเป็นใครเลยแต่ต้องการจะรู้ว่าอ่ะแล้ววิธีการคืออะไรเพราะฉันมีความเดือดร้อนอยู่ไปที่ Impact เลยครับนี่คือขั้นที่4
เรียกว่าสร้างให้มันไปกระแทกใจกับคนผู้ชมคนที่ชมว่าทำยังไงเราถึงจะช่วยเขาได้หรือไปตอบโจทย์ในสิ่งที่เขากำลังต้องการอยู่อันนั้นคือการสร้างแบบสร้าง Impact กับเขา
ใช่ครับฉะนั้นผมเลยบอกว่าเนี่ยคุณต้องเข้าใจตลาดออนไลน์ก่อนตลาดออนไลน์ครับมันเป็นเรื่องของการที่มันมีคนที่เขาถือครองตลาดนี้อยู่แล้วฉะนั้นคำถามของผมคือผมรู้สึกว่าคอนเทนต์ทุกคอนเทนต์ศิลปะทุกอย่างมันมีคุณค่าในตัวของมันเองแต่มันเสียดายเหลือเกินเมื่อคุณมาอยู่ในตลาดที่มันยากเกินไปคือตลาดออนไลน์ที่เขามีพฤติกรรมของเขาอยู่แล้วทำยังไงดีให้ความที่มันมีคุณภาพมีคุณค่าของคุณเนี่ยครับถูกมองเห็นผมก็บอกว่าเอ้ยลองฟังผมว่ามันจริงไม่จริง ว่าถ้าเกิดคุณไม่หนึ่งคือคุณไม่ได้เป็นใครให้คุณลองเปลี่ยนจากการที่อธิบายเป็นใครเป็นคุณจะเล่าอะไรเลยแต่ถ้าเกิดเล่าอะไรเลยก็ไปซ้ำกับคนอื่นให้ลองดูซิว่าคุณมีการันตีอะไรหรือเปล่าเช่นคุณทำมานานมากคุณอะไรก็ตามคุณสื่อสารตรงนั้นไปก่อนแต่ถ้าเกิดทั้งหมดคุณไม่มีเลยหาให้เจอครับว่างานที่คุณทำจริงๆแล้วครับมันกำลังช่วยเหลือใครจริงๆบนโลกใบนี้แล้วเริ่มต้นสื่อสารจากสิ่งนี้ในประโยคที่1เลยครับ
อันนี้ก็เรียกว่าเป็นข้อความที่ดีมากนะครับผมคือการที่เราจะเลือกว่าเราสร้างงานเนี่ยไม่ได้มองจากตัวเราเองเท่านั้นแต่มองว่าแล้วสุดท้ายงานศิลปะที่เราสร้างหรือสิ่งที่เราต้องการจะนำเสนอเนี่ยมันจะไปช่วยเหลือใครหรือมันจะสร้างประโยชน์ยังไงให้กับโลกใบนี้นั่นก็จะทำให้งานของคุณเนี่ยมันอาจจะไปจับจิตจับใจไปประทับใจกับคนดูได้ซึ่งสุดท้ายมันก็อาจจะกลายเป็นสิ่งที่คนเขาต้องการโอ้วันนี้เราคุยกันมาหลายเรื่องหลายราวเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการสร้างคอนเทนต์ออนไลน์ยังไงให้อยู่รอดนะครับผม <laughs> มีวิธีการโกงความตายหลากหลายวิธีเลยนะครับในการที่จะสร้าง Impact ให้กับ ผู้ชมหรือว่าผู้ฟังของคุณเนี่ยให้เขาประทับจับจิตจับใจได้นะครับจริงๆแล้วโดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ายังมีอีกหลายๆวิธีเลยนะครับที่คุณสามารถที่จะลองได้ลองผิดลองถูกก็ให้การโกงความตายที่คุณหลุยมาเล่าเนี่ยเป็นทางเลือกหนึ่งแล้วกันในการที่จะนำไปใช้ในการที่จะนำไปปรับเปลี่ยนนะครับผมคิดว่าถ้าเป็นตัวคุณเองในการเล่าเนี่ยน่าจะทำให้งานออกมาดีที่สุดเลยอันนี้จริงไหมครับคุณหลุย
จริงครับจริงครับคุณตั๊กแตนครับ
แต่ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวสุดท้ายเราอยากให้คุณหลุยฝากผลงานหน่อยละกันว่าตอนนี้คุณหลุยทำกิจกรรมอะไรอยู่แล้วกำลังโกงความตายให้ตัวเองอยู่หรือเปล่าหรือว่ากำลังทำงานอะไรอยู่ที่คุณผู้ฟังอาจจะไปติดตามได้ในอนาคตอย่างนี้ครับ
โอเคครับถ้างั้นก็ฝากผลงานแล้วกันครับว่าถ้าเกิดว่า ผู้ชมทางผู้ฟังเนี่ยเนาะทาง Mellow นะครับรู้สึกว่าสิ่งที่ผมเล่าใน2วันนี้ครับมีประโยชน์นะครับแล้วก็อยากจะติดตามตอนนี้ครับผมทำเพจหนึ่งนะครับชื่อว่า The Artitude ครับแชร์ไอเดียสร้างสรรค์สังคมด้วยศิลปะไปกดไลค์กดตามทักทายกันเข้ามาได้กับอีกอันนึงก็คือผมทำบริษัทเนาะชื่อว่า Blind Experience นะเป็นละคร6มิติที่เล่าไปในเทปก่อนถ้าเกิดว่าอยากจะติดตามผลงานกันก็เข้าไปทักทายกันในเพจได้จ้า
ก็สามารถที่จะไปติดตามได้ตามช่องทางที่คุณหลุยบอกมาเลยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยรายการ Mellow Art and Culture ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับพบกันได้ทุกวันในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับกับผมตั๊กวสุวริยางกูลครับผมหรือว่าหากว่าใครอยากจะรับฟังย้อนหลังเนี่ยก็สามารถรับฟังได้ทาง Castbox แล้วก็ Spotify หรือว่าทาง YouTube Channel Mellow 975 หรือ www.mellow975.mcot.net หรือทางคลื่นวิทยุ Mellow 975 แบบนี้ก็ได้ครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมตั๊กวสุวริยังกูลแล้วก็คุณหลุยส์กิจสงวนปิยพันธ์จาก Bar Experience ต้องขอบคุณมากเลยที่วันนี้มาร่วมรายการนะครับ
ยินดีครับ แล้วก็เชิญมาบ่อยๆนะครับ อยากจะมาครับ <laughs>
ได้ครับเดี๋ยวถ้ามีเนื้อหาสาระอะไรที่น่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวอาจจะได้เจอกับคุณหลุยอีกในอนาคตนะครับชอบใจยังไงอยากให้คุณหลุยมาไหม <laughs> หรือว่าอยากจะให้คุณหลุยมาเล่าเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าพิมพ์มาบอกกันได้นะครับที่เพจของ Mellow 975 เลยครับสำหรับวันนี้เนี่ย Mellow Art and Culture คงต้องลาไปก่อนเพราะศิลปะคือชีวิตและอย่าลืมใช้ชีวิตให้มีศิลปะนะครับสวัสดีครับ
Mellow Art and Culture.